เปิดทางให้หนูเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2565 จ้า พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อาลากพวงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านห้วยเตยค่ะ ตำบลห้วยเตย อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อคู่บ่ดำค่ะคันนี้จะยาวพิเศษค่ะ จะยาวอยู่ที่ 4 เมตร กว้างอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ สูงที่เมตรหนึ่งคันนี้จะใส่เพลาของ6ล้อ120แรงม้าค่ะ เป็นกระทะขอบ 16 เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ สวยทั้งสี่เส้นเลยนะคะคันนี้จะใส่เหล็กรางน้ำหนาหาเป็นโตชัสซี่จ้ะ อันนี้คันนี้ก็จะใส่โสมาให้ค่ะ โสท้ายแล้วก็โสกลาง ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับไอ เอามาลากอ้อยจ้ะ เปิดข้างได้รอบคันแบบนี้จ้าแล้วก็ล่าวบนกระถอดได้ของอูซางบอยกะจะสวยทนทานแข็งแรงทุกคันค่ะ ถ้ามีปัญหาหยังโทรแจ้งปัญหาซางบอยจ้าเดี๋ยวซางบอยดูแลและเคลมให้ฟรีๆจ้า
อ๋อแล้ว
สอง
นี้ขี่ผ่านดูครับ
คันนี้เป็นเหล็กรางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่ค่ะแล้วก็คันนี้จะมีแถมหมวกแถมบันไดแถมเสื่อค่ะให้ลูกค้าไปทุกคันค่ะมีกล่องเครื่องมือคันนี้จะเป็นขาตั้งปรับเกลียวค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งช่วงหลังนี่ค่ะ ตรงข้อโอ้ล่างหาค่ะ มันเป็นอีหยังที่ใหญ่แข็งแรงค่ะทางเบอร์ก็จะซับตรงนี้ค่ะ ทุกคันเลยนะคะว่าจะเป็นล้อคู่ล้อเดียวซับให้เบิร์ดจานี้อันนี้คันนี้ลูกค้าเพิ่นให้เอาตรงอันนี้ความลงค่ะ ก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ปกติก็จะหงายมาทางเฮานี่แหละค่ะ ตามเวลารีวิว นี่ค่ะยางสวยทั้งสี่เสร็จเลยนะจ้า FC คนใดที่มีรถไถแต่ยังบ่ทันได้มีพ่วงงามๆแบบนี้ไว้ใส่กะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างบอยได้จ้าว่ารถไถเจ้าของจักแรงมาค่ะ ยี่ห้อใดแล้วกะ สามารถเหมาะกับพ่วงรุ่นใดค่ะ เดี๋ยวช่างบอยแนะนำให้ค่ะ เอาให้มันสมส่วนกับรถไถเฮาจ้า คันนี้ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้าแล้วก็เป็นด้านในเป็นสีเขียว สีสันของอูซางบอยลูกค้าเลือกเองได้จ้ามีหลายสีบักคักจ้าเกิน10สี ชมพูเมืองม่วงเขียวเหลืองประมาณนี้แหละค่ะ ส้มดำ ลูกค้าจะเอารถไถคันนี้บ่แม่นของพ่วงของคันนี้นะคะเพิ่นเอามาลองใช้คือจริงๆรถไถลูกค้า75แรงหนาจะบ่ได้อยู่นี่ เอาคันนี้มาเทสใส่ซื่อ สวยค่ะ สมกับรถไถรถไถจะแต่งสิ่งพ่วงจะสามารถแต่งสิ่งเองได้จ้า ตกแต่งเพิ่มเติมเองได้ค่ะ ของเฮาเฮ็ดจังไดก็ได้จ้า นี่ละค่ะ FC คนใดมักของอูช่างบอยกะ 0623417441 เลยค่ะ เบอร์โทรของอูช่างบอยกะอยู่ใต้คลิปวิดีโอจ้าถ้าเกิดลูกค้าคนใดบ่สะดวกเข้ามามัดจำอยู่อูกะสามารถมัดจำออนไลน์ได้ค่ะของช่างบอย เชื่อใจได้จ้าเบิ่งคลิปเต็มจากช่อง YouTube หรือว่าช่อง TikTok ของช่างบอยก็ได้จ้า พ่วงของอู่ช่างบอยจ้าเวลาลูกค้าถอยหรือว่าเลี้ยวหักศอกแบบนี้ค่ะ ตามคลิป ล้อรถไถกับบักคัดตรงข้อลากแล้วจ้า ใส่งานง่าย สวยๆเลยค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ สีสันกับสดใส
เกมบันไดเลยลูก
จะนั่งพ่วง ไปพ่วงเงินพ่วงทองเข้าบ้านค่ะ ลูกค้าลำลำรวยๆจ้า ขั้นหนาเจอกันจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นรุ่น ล้อเดียวบ่ดำค่ะ